สวัสดีครับน้องทีนะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวลำปางก็มาเยี่ยมชมสนามทองปัญญาไหนป้ายอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ <laughs> ก็เป็นสนามสวยเลยนะรันเวย์กว้างมาก คือหน้ากว้างเนี่ย10 เมตร ส่วนยาวเนี่ยฝั่งละ100นะก็รวมหมดเนี่ยก็200 เมตร เครื่องบินลำใหญ่ๆ อย่างเช่นเจ็ตนะเคยมาลงแล้ว บรรยากาศแบบสวยงามนะดู ท้องฟ้าก็ โปร่งนะ ใครที่ชอบมาเล่นเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินเนี่ย คุณอาจจะเด็ดเจ้าของสนามนะ บอกว่าสามารถกางเต็นท์นอนได้เลยเว้นตรงด้านหน้าตรงนี้นะฮะคือกางเต็นท์ได้แล้วก็สามารถขับรถไปเที่ยวใน จุดท่องเที่ยวได้เลยนะฮะฝากของไว้ที่นี่ได้ landing ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะดูบรรยากาศรันเวย์ กว้างมาก เดี๋ยวผมขอคำนวณนะ แผ่นซ้ายนี่น่าจะ ประมาณ4 เมตรนะ 4-5 เมตร 5 เมตร แสดงว่ารันเวย์เนี่ยกว้าง10 เมตรนะยาว200 เมตร คือเครื่องบิน อาจจะเด็ดบอกว่าเครื่องบินเจ็ตมาลงแล้วนะก็คือขึ้นได้ลงได้สบายนะ บรรยากาศนะตอนนี้ เวลาประมาณ4 โมงนะก็กว่าเกือบ5 โมงแล้ว ด้านหลังเป็นภูเขานะ ด้านหน้าก็เป็นน่าจะต้นข้าวโพดนะ ในส่วนของสนามบินเล็กนะทองปัญญาแอร์ฟิลด์หรือว่า อยู่ตรง บ้านโทกช้างนะฮะด้านในเนี่ยก็จะมีโต๊ะ สำหรับ วางเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะเยอะเลยเดี๋ยวผมพาไปชม นี่นะครับสนามบินทองปัญญาแอร์ฟิลด์ ด้านในก่อนถึงด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นรั้ว ตะข่ายนะฮะป้องกัน ไม่ให้ เครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์เข้ามาโดนผู้ชมนะฮะ สังเกตจากด้านในจะมีโต๊ะเยอะเลย 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20โอ้โห20 ตัวคือสบายๆเลย อันนี้เป็นศาลาแปดเหลี่ยมนะผมพาเข้าไปชม เครื่องบินลำจัมโบ้ถูกแขวนไว้ทั้งหมดนะดู ส่วนด้านในเนี่ยก็อันนี้ คุณอาจจะเด็ดกำลังทำเป็นโมเดลนะฮะเดี๋ยวลองติดเครื่องยนต์ดูว่าสามารถบินได้ไหมนะ อันนี้เป็นบรรยากาศโต๊ะด้านในนะดู สนามนี้เคยจัดแข่งเฮลิคอปเตอร์บังคับมาแล้วนะโดย นำทีมโดยน้องวัดศิลป์นะ แห่งลำปาง วันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวรอบหน้าธอธีร์OnTour จะพาไปชมไหนติดตามกันนะ สวัสดีครับ